สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศูนย์อาหารเที่ยวพากินพบกับผมนายทัชชัยในช่วงของการทำอาหารรับประทานเองที่บ้านอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าครัวแล้วก็ทำอาหารพร้อมๆกันเลยนะครับ
ก่อนการทำอาหารทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบกะเพรา พริก มะเขือเทศนะครับ ก็ให้ล้างให้สะอาดก่อนนำมาปรุงอาหารทุกๆครั้งนะครับ เมนูที่เราจะทำกันในวันนี้ต้มยำปลาทูนึ่งนะครับ เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบที่เราจะเตรียมไว้ปลาทูนึ่งข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ มะนาวมะเขือเทศ ใบกะเพรา หอมแดง น้ำปลาผงปรุงรส พริก เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ มีเท่านี้เองนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำอาหารพร้อม ๆ กันเลยนะครับ เราทำการต้มน้ำไปแล้วนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็นำข่าตะไคร้ใบมะกรูดเทใส่ลงไปนะครับ แล้วก็นำหอมแดงใส่ลงไปนะครับ ตามด้วย ปลาทูนึ่งนะครับ เมนูนี้นะครับ ใครจะใช้ปลาทูสดก็สามารถ ใช้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ฝาหม้อปิดไว้นะครับ เพื่อให้สุกเร็วยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำการต้มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะทำการใส่น้ำปลานะครับ ผงปรุงรส แล้วก็ทำการหั่นมะเขือเทศใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ทำการใส่พริกนะครับ ที่เราทำการทุบ ไว้ลงไปนะครับ ทำการใส่มะนาวนะครับ ความเปรี้ยวก็ให้ตามที่ท่านต้องการเลยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ แล้วก็บ้านๆนะครับ ก็สามารถทดลองทำรับทานได้เลยนะครับ ก็ทำการทดลองชิมดูนะครับ ก็ให้รสชาติตามที่เราต้องการนะครับ รสชาติโอเคแล้วนะครับ ก็ทำการใส่ใบกะเพรานะครับ ลงไปเลยนะครับ มีกลิ่นหอมเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับก็สามารถใช้ได้ทั้งปลาทูนึ่งและก็ปลาทูสดนะครับ และสำหรับเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ทางด้านล่างของคลิปนะครับ และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่ทุกๆท่านนะครับที่กำลังจะฝึกทำอาหารนะครับ สามารถ นำไปพัฒนาต่อยอดนะครับเพื่อเป็นการสร้างอาชีพได้อีกด้วย นะครับ
สำหรับการทำอาหารในวันนี้นะครับถ้า มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและวันนี้ เราก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ